ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูย้อนหลังโอเคครับผม
ผีวินวอล์กนะ
มาแป๊บเดียวก็เลิกแล้วแหละ แบบบ้านปะวะแบบนี้
บ้านแดงปะไม่ใช่บ้านหมู
ไม่ไม่บ้านเออนั่นแหละ
เดี๋ยว
วี ไอ พี อยู่บ้านหมูนะ
เดี๋ยว
ถึงก็เจอกูเลยเหรอ
เออ บ้านจุกได้ปะวะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้ออกบ้านก่อนกูอะ
เดี๋ยวแม็กย้อนมาใหม่อะแม็ก
วิ่งหนีมันอยู่เนี่ย จากหน้าเวนเจอกันในหนุ่ม
ใครถอนอยู่วะ
เตเตถอนอยู่
ไอเตเต <laughs> เตมามาเครื่องนี้พอเสร็จอะ
แว็กมันไปแล้วเหรอ
ไอเต้มาเต้
ไปแล้วไปแล้ว
เฮียมันมาเครื่อง อ๋อเครื่องใกล้ๆเฉยๆไอ้เฮียลืมประตูอยู่นี่
ไล่กูไม่ทันเลยซ่า โอ้
เอาเว้ยเอาเว้ย
หมดละหมดละ
เจอใครวะ
กูอีกแล้วสินะกูอีกแล้วสินะ
มันเพิ่งจะวินวอล์กไปตะกี้
ไปกูไม่โดดเฮ้ยติดหมูไอ้เหี้ย
บ้านเล็กมีเสานะบ้านเล็กมีเสา
เอ้ยมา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 หาเรามาหาเรา
เตวิ่งซะ
มาหาไอ้เหี้ยแล้วอยู่หลังกูอยู่หลังกู
เฮ้ยไปถอนถอนเสาบ้านเล็กดิ
ไงวะเนี่ยเหรอ
เนี่ยมุมบ้านเล็กอะมี
เฮ้ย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 โหนึกว่าติดบั๊กเกือบ
แล้วมันก็วินวอล์กอ๋อไม่วินว่ะ
หลอก
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
วี ไอ พี ถอนไม่ได้นะครับมันเป็นเถาถาวรนะครับเถา มันเป็นเสาถาวร
เต่า เต่าทาวอน
ถ้าถอนได้ก็ทีนี้จะเล่นยังไงครับ killer
บายมอส
เต็มไหมเนี่ย
อยู่ๆก็หาย
ไม่เต็มไม่เต็มเดี๋ยวมาแทนพี่เลย
ปีตามอ่ะ
มันอยู่ไหนอะ
ดีทำดี
เฮ้ยมันอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กอะไรล่ะ
อ้าวนี่ไม่ใช่บ้านเล็กเหรอวะ
บ้าน
บ้านเล็ก มันวิ่งอยู่
มันเห็นกู <laughs> มันยืนจ้องหน้ากับโยกอยู่อะ ไปแล้วครับสปีดเฮ้ยมีใครเล่นบ้านอยู่ปะโดนแล้วตอนนี้เฮีย
ไม่มีใครเล่นน่ะ
อุ้ยบาก
บ้านจุกได้ปะ
ได้ได้ได้แต่ไม่รู้ทันหรือเปล่ามันวิ่งมาติดติดเลย
ได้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 
ทันดิ
ไม่ทันไอ้เฮียติด
โอ้โห วีไอพี
ท็อกซี่อีกแล้ว วี ไอ พี ด้วย
เอาเครื่องนี้เสร็จเต้แล้วเดี๋ยวไปช่วยหยวก
ได้เลย
วี ไอ พี จ้า ไม่เฝ้าอะนะมันขึ้นไปข้างบนไม่รู้ยังอยู่หน้าประตูเปล่า
ต้องลงพร้อมกันสามคน
เห็นกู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 ลากกูอยู่
ตรงไหนแม็ก
มาเร็ววิ่งมาช่วยเร็ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปหน้าทางลง
มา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 ลงพร้อมกันสามคน
ลงมามันลงมา
ลงพร้อมกันสามคนเดี๋ยวกูแทงให้
มาล่าแม็ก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 
ไอ้เต้ เต้ยืนเฝ้าหน้าประตูไว้เฟ่อย่าให้มันมาตีอย่าให้มันลงมาเต้
อืม
ได้เลย
ยืนไว้
เร็วเร็วเร็วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
หิวเลยหิว
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
หยกตามมาหยวก หยวกเร็วหยวกหยวก หยวก หยวก
ตีจ้าโอ้ย
เออไปไปไปหยวก
พี่บอยโอ้โหแทนที่จะให้ยอมก่อน
อ้าว
หวาน
ไหนมันออกมา พี่บอยไม้กั้นนี้รอรอมันยก
เต้เต้หันขวามาเต้ขวาหลัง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 
เออเนี่ย
ตรงกระสอบเนี่ยไอ้ตรงฟางกระสอบควยเลย
เฮ้ยเร็วมาช่วยฮิวหยวกหน่อย
มันข้ามไปมันข้ามไปเร็วๆ
มาช่วยฮิวหยวกหน่อยหยวกจะจะเต็มแล้วหลอดฮิวจะเต็มแล้วมันย้อนกลับมันย้อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เขาฮิวกันอยู่เขาฮิวกันอยู่
กลับ
โอ้ย
มันมีกล้ามปะหยวกมันมีกล้ามปะ
ฮะ
มันมีกล้ามเปล่า
ไม่รู้อ่ะไม่มีนะ
มันดิ้นยากหรือเปล่าล่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
ดิ้นยากเปล่า
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เร็วเร็วเร็วมาฮิวหยวกหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 วิ่งมาไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับมาละ เร็วเร็วเร็ว
กูรอกูรอ
ทีเดียว
ไอ้มันว่าวมันว่าวมันว่าวตีกูโดน
กูรอ
ปล่อย
เอาว่าวว่าวว่าว
ไปหยวกไป
ปล่อย
ว่าวว่าว
ไปไปไปหยวกไป อ้าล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 า
มันไม่ได้แล้วอ่ะไปไหนไม่รู้อ่ะ
เฮี ย มันเอาอยู่เหมือนเดิม บักโดนอีกทีนึงอุ้ยตีว่าว นี่ล่ะ
มาฮิวหยวกหน่อยมาฮิวหยวกหน่อย
อืม
เร็วมาบล็อกหน่อยเร็ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เร็วกูโดนไปแล้วหนึ่งที
วิ่งอยู่ไม่ทัน
โอ้ย ไปทันอยู่ทันอยู่ เต้ลงไปไงแม็กเต้
ไม่ทันนี่ไงโดนแขวน
ลงไปแม็กได้อยู่ได้ทีนึง
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่เห็นก็ไอ้เหี้ยแล้ว
เห็นแล้วมันเห็นแล้วเมื่อกี้มันไม่เห็นไง
ไม่เห็นก็ไอ้เหี้ยแล้ว ไปหยวก
ไปแล้ว
อ๋อตีกูโดน
ขึ้นมาขึ้นมา
ตีกู
ขึ้นมาขึ้นมา
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมันลงมันลง
มันตามใครวะน่ะ
เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
โอ้โหเฮีย
โอ้
โอ้โห
จะฮิวเสร็จอยู่
โห
ล็อกซี
แล้ว
โอ้
โอ้ยเอ้ย
เต้อยู่ไหนเต้
มันวิ่งมาเอาอยู่แล้วเนี่ยมาแขวนแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยมาฮิ
ข้างบ้านตรงหน้าต่าง
เดี๋ยวเอากูไปละอยู่ได้อยู่ได้อุ้มกูแล้ว
วฮิวฮิว เร็วเร็วสองคนสองคน
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เต้ขึ้นเร็วเต้
เร็วเร็วสองคนเต้วิ่ง
วิ่งอยู่
เฮ้ยติดหมูเต้
พี่บอยปล่อยปล่อยปล่อย
ขึ้นไปแล้ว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 
ดีก่อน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 ไปไปเต้ดีไปเต้ไปฮิวกันเลยสองคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับ damage ให้ ไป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 ฮิวกันที่อื่นไปฮิวกันที่อื่นนะ
เป็นกูสินะ
อ่ะแต่ฮิวฮิวฮิวเขา
เร็ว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 
เฮ้ยมันมองมา
เฮ้ยมันมันมองมันมอง
มันมองมา เต้
ไม่มองละ
เฮ้ยไปช่วยได้นะแต่ไม่ได้ว่ะมันนึงฮิวอยู่
เดี๋ยวมันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่
เออฮิวเสร็จแล้วเฮ้ยมันมองเต้วิ่งวิ่ง
มองอะไรไม่มอง
มาเลยลงมาเลยทั้งคู่อ่ะ
มันอยู่
เออไปดิ
ดวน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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วอุ้ยไอเต้ลงมาทำไมไอเต้กลับขึ้นไป เต้กลับขึ้นไป หยวกบล็อกหยวกบล็อก
เฮ้ยมันไม่เอาอ่ะ
โอ้โห เรียบร้อย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้
อะไรหวดเพลินเลยสัตว์
เฮ้ยมันกระโดดข้ามมามันกระโดดข้ามมา
หานก่อนหานก่อน
มันตามอยู่มันตามอยู่
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเต้เต้คามมานี่ได้ป่ะเต้
การอยู่การอยู่ โอ้กลับมาแล้วเบบี้
มันอุ้มมันอุ้ม
ไปดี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 หยกฮิวแม็กหยก
หยวก
เออ
เฮ้ยเกือบโดน
เฮีย ฝันว่าว
เข้ามาหยวกเข้ามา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 เร็ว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  ขอทีนึงก่อนขอทีนึงก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยขึ้นมามันขึ้นมาแล้ว
ปล่อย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 เอ้ยเหี้ยหน้าตา
ไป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 
ปล่อยเหรอวะ
กำลังลงไปช่วยเต้
หยวกอยู่ไหน หยวกอยู่ไหน
เต้มาเต้ เร็วลอมตีลอมตี ไอ้เหี้ย ตีเต้
ปล่อยอะออกมาออกมานอกโกหน่อย
พี่แม็กอยู่ไหนเฮ้ย
เลี้ยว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  อยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนอะ
มันมาเอาหยวกอ่ะตอนนี้หยวกตายแล้วแน่
อยู่อยู่อยู่ตรงตรงที่จุกอะหน้าต่างอะ
เออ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 
มันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วบังให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวยูแม็กก่อนเดี๋ยวลงไปช่วยทีเดียว
เอาไอ้เต้ก่อนช่วยเต้ก่อน
หยวกรอบ
ตายแล้วแน่เลยอ่ะตอนเนี้ย
รอบนี้หยวกตายนี่หว่าเออ
เออมันขึ้นดาวแต้แล้ว
แม็กมาช่วยเต้แม็ก
ช่วยอยู่นี่ไงช่วยอยู่
เดี๋ยวกูบล็อกให้แล้วหนึ่งทีเร็ว มันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
อุ้ยไม่ทันว่ะเหี้ย เอาตัน
ไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อกเออ
โอ้ย ไอสัตว์ไปแล้วกู ได้แค่ทีเดียว
เฮ้ยถึงหมื่น
บอยได้ยินเสียงอยู่ไหนวะ
เออตรงไปตรงไปก่อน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 
เฮ้ยผีคนในเพจนี่หว่าสมยศอะไรเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
แม่งไม่ต้องซ่อมอ่ะวันเนี้ย
กูช่วยเพื่อนเต็มแบ็คแล้วตอนเนี้ย
ได้สองหมื่นแล้วอ่ะ
พี่เหรอ
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มาแล้วเตะมาแล้ว
เฮ้ย
ผีหมื่นแปดอ่ะเนี่ยถึงหมื่นทุกคนแล้วนะ บัก
เออเออ
มาแล้วเต้
ไล่กูทำไมไม่เอา
มันเอาพี่แม็กมันเอาพี่แม็ก
มาแล้วเต้
อ๋อ
อุ้มด้วยอ่ะ หิวกันเลยหิวกันเลย
อยู่กันเลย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 
เอาเอา
อุ้ย มันมองมันมอง
เออมันได้อีกทีนึงถ้าฮิวอ่ะ
เอออยู่กันเลยอยู่กันเลยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
เฮ้ยไฟฉายเต้ซอง
ไป
บล็อกหน่อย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 จะหลุด
เต้ซอง เต้ซองเต้ซอง
เต้บล็อกเต้บล็อกเต้บล็อกบล็อกบล็อก
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
เต้มีไฟฉาย
บล็อกเออบล็อกไว้บล็อกไว้เต้บล็อกเอา
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย บล็อกบล็อกบล็อก
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
ไม่ทัน เต้วิ่งช้าไป
เต้ขึ้นมาเต้
ตายเลย
เต้ขึ้นมา โอ้ โอ้ย
บัก อุ้ยมันว่า
เต้มาเล่นหน้าต่างเต้
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
ผีมันรีบอ่ะ
เรียบร้อย
หาหลุมเลยครับ เฮ้ยพี่บอยเลยหลุมปะน่ะเมื่อกี้
ไหน
เนี่ย
เออ
อุ้ยมันเห็น
เอ้าชิบหายโอ้ยโอ้ย เต้กดรีโคฟเต้ไว้เต้
ได้เลย
เต็มแล้วบอกเต็มแล้วบอกนะ
โอเคโอเค
อ๋อมึงตามไม่หยุดไม่หย่อน
บัก
ยากยาก
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เออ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  แป๊บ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 อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ได้ได้
เออคานมาขอบขอบหน่อยเออคานมาใกล้หน่อยเออนั่นแหละ ไปเต้
เอาวิ่งไปทางนี้อีก มาเอาเต้เว้ย
ไอ้แถวนั้นไม่มีเสาแล้ว ดิ้นเลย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  ดิ้นง่ายใช่ป่ะดิ้นง่ายใช่ป่ะ
เป็นไง
ง่าย ทำไมมันห้อยอย่างนั้นวะน่ะ
ดิ้นไว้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  เอ๊ะตีว่าว เอ๊ะตกดีไปแล้วเว้ย
หลุดเต้หลุด
เออ แยกย้ายเต้
วิ่งเต้วิ่ง
ไอ้ยมันมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วเต้เต้มันหลุดแล้วมันข้ามหน้าต่างไปเต้
ไปไหนไปไหนกลับมา ไอเต้ไม่วิ่งไอเต้ไม่รอด
ไอ้เต้มาเล่นหน้าต่างเต้ เต้มาเล่นหน้าต่างใหญ่เต้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เร็ว
โดนโดนโอ้โห
อ๋อ
อาหลัง
ตายไหมล่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่หลุมอยู่นี้นี่ว่ะ เฮ้ยมันมาไหนอ่ะ
มันไม่พาลงบ้านด้วยเหรอ
เต้ตายละ
พี่บอยขับไปหลุมเลย
เออ
อะไรคือหัวใจเต้น
เข้าหลุมแน่เลยว่ะ
เครื่องหน้าประตูจะเสร็จแล้วพี่บอย
เออเห็นแล้ว ขอไปฝั่งนู้นก่อน เฮ้ยช่วยกันจ้าละหวั่นเลยว่ะตะกี้ <laughs> มีกูคนเดียวที่ไม่โดนแขวนอะ <laughs> ก็มีฮิวตัวเองไง ตรงนี้มีเครื่องหนึ่งป่าวะ
ซ้ายมือ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ทำไปเล่นไปกูได้ใส่ตีใหม่แล้วเนี่ย
ตอนนี้มีสองหมื่นสามอ่ะ
แม่งแวะมาว่ะ
ถ้าลงก็สามหมื่น
แวะมาว่ะ ไอ้มึงอย่าดู stream นะมึง เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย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  เห็นปะวะ
เห็นมันเห็นมันเห็น
เห็นหรอก
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ
ไกลมันไกล
หลังหลัง
เออรู้แล้วตามมา ให้มันตบทีนึงเราจะได้ลงหลุม เอ้ยออกไปดักหลุมแน่ทำรู้มากอ่ะ ไม่มีโนวันใช่ป่ะอยู่
ไม่
ไปแล้วจ้า New record หรือเปล่าวะสถิติใหม่ป่าวะ
สามหมื่นหนึ่ง
สถิติใหม่บังเกิดอีกแล้ว เท่าไหร่ครับผมคุณผู้ชม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหกโอ้โห โอ้ my god <laughs> เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับผมสถิติใหม่ครับผม